ครับ ผมเด็กชายบรรณวิทย์ เล้าจันทร์ลอย อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/5 เลขที่ 5 ครับ วันนี้จะมาทำกระทงเพื่อใช้ในงานลอยกระทงครับ ตอนแรกนะครับ เราจะเอาใบตองมาวางบนกล้วยของเรา แล้วก็วัดให้ขนาดพอดีกับกล้วยนะครับ แล้วก็ทำการเอากรรไกรมาตัดนะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับ เราขั้นตอนต่อไป เราเอาใบตองที่ตัดมาได้ วางบนต้นกล้วยของเรา แล้วเอาตะปูเย็บครับ หลังจากนั้นเราก็มาฉีกใบตองเป็นเส้นๆ 3 เส้นครับ ที่เราฉีกใบตองเสร็จแล้ว เราเอาใบตองมาล้อมรอบข้างกล้วย เพื่อไม่ให้มองเห็นต้นกล้วย แล้วนำตะปูมาเย็บ หลังจากนั้นเราจะมาฉีกใบตองเพื่อทำเป็นกลีบของกระทงกันนะครับ ขนาดประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ฉีกไว้ได้เยอะแล้ว เรามาเริ่มพับกลีบกระทงกันครับ พับอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มาตัดมันกันครับ เราจะตัดเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ หน้าตาจะได้แบบนี้นะครับ ผมทำกลีบแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ไว้ประมาณ 12-13 อันนะครับ มาพับกลีบที่สองกันครับ ลักษณะจะเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นเอามาไขว้กันครับ หลังจากนั้นก็แม็กครับ แล้วก็ตัดส่วนเกินออกครับ หลังกลีบกระทงครบทั้งสองแบบแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำการเย็บชั้นที่หนึ่งกันนะครับ ต่อไปเราจะมาตกแต่งดอกไม้กันนะครับ กระทงของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลอยกันเลยนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด ผมเลยเลือกที่จะลอยกระทงที่บ้านครับ มีความสุขในวันลอยกระทงนะครับ ขอบคุณครับ